จับจับจับจบจบเย้จับได้แล้วมาเล่นเกมจับผีชินบีเกชะโกสกันเถอะดาวน์โหลดเลยทำไมสูงขนาดนี้เนี่ยอรอฉันด้วยสิก็บอกแล้วว่าให้ออกกำลังกายบ้าเนอะว่าไงนะพวกนายเดินแค่เก้าเดียวแต่ฉันต้องเดินต้องสามเก้าเนะพูดแบบนี้ได้ไงใจเย็นหน้าชินบี ห,ห, er. หมืไม่หรอกว่าฮยุนกูเขาเป็นเจ้าั้างนะใช่แล้วเพราะฉันเป็นเจ้างังว่าไงคะนี่ท่านเหนื audio, lady, ่อยก็ใช้คาถาเคลื่อนย้ายพิบตาสิเดินมาทําไมฉันก็อยากใช้อยู่หรอกแต่หน้าแปลงฉันใช้ที่นี่ไม่ได้อหรือว่านายตื่นเต้นมากจนใช้เวทมนต์ไม่ได้หรือเปล่าตื่นเต้นเหรอทาไมอ่ะจะทําไมก็ตื่นเต้นเพราะคิดถึงกึมบีนะ่นสิ อ๋อทิ้งฉันบีแล้วรีบไปกันเถอะ <laughs> ราชอาณาจักรเฟลลอนมีหอสมุดภายในวังสองแห่งแห่งแรกคือหอสมุดรีเชมซึ่งเป็นหอสมุดภายนอก ทำไมฝนตกอะเดียวเป็นอะไรไปอ่ะ ไปเกิดเรื่องอะไรขึ้นอีกแล้วเนี่ยนอกจากที่โผลออกมาจากถ้ำฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฮะกึมบีล่ะกึมบีกึมบีตั้งสติไว้นะเธอเป็นอะไรไหมฉันไม่เป็นไรเกิดอะไรขึ้นหรอฉันต้องหากเลยที่ต้องถามเกิดอะไรขึ้นกันแน่เรื่องแที่เราเพิ่งได้อยู่ฉันก็รู้สึก หลังแปลกๆแต่หลังจากนั้นออฉันก็ผีพวกนั้นหรือเปล่าออผีเหรอใช่มีกลุ่มออผีแหกกระดูกมาจากถา้ำทธไม่ดูเรื่องเลยเหรออ,อ่ากลุ่มผีงั้นเหรอยึกเนีเออ่ยจริงด้วยฉันว่าฉันเคยเก็บรักษาอะไรบางอย่างมานานันได้มากมันคืออะไรนะฉันคิดว่ามันจะถูกคนมุ่ความสนใจไปออยังไงเหรอฮะถ้ามีพลังเวทแหกแกรงก่งก็ทำได้อ,อ๋อ เหมือนจะไม่ได้ลบไปทั้งหมดแต่ลบเฉพาะเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้กับของที่กึมบีเก็บรักษายอยู่ใครทำแล้วทำไปทำไมนั่นนะสิก่อนอื่นลงเขากันก่อนเถอะปล่อยเธอไว้คนเดียวไม่ได้หรอกจะให้ลงไปไหนเหรอจะที่ไหนล่ะก็หอ,อพักชินบีนะสิว,ะว่าไงนะ Export. yard of the out of the glory high แพ็คแพ็คแพ็คเลย ป็แนแทบไม่มีเมตตา้าวเรื่องแค่นี้เองโนี่นี่อะไรของนายนี่อะไรของนายเนี่ยว่าไงนะแยย้อนพอได้แล้วแยย้อนพอได้แล้วเป no er ็นคนดีเร่องเดิมจะวดอยูรื่อเดิขอโทษนะดูดีขอโทษแทฉก็ด้วยไม่เป็นไรนายไม่ได้ผิดสักหน่อยอ่าบาทไม่ กอดแท<ร>นมากก็มไม่ใช่คนแบบอยู่เนาะมองกันละไม่สมอารมณ์มาซะเลยแล้วทำไม,ไมนายถึงได้เกลียดพี่ตัวเองขนาดนั้นนะฮะฉันเกลียดที่เขาชอบแกล้งเป็นคนดีนะสิถ้าเกลียดเขาขนาดนี้แล้วก็หน,น่อยผีรองเท้ามาจับตัวไปสิผีรองเท้าเหรอมันคืออะไรอ่ะมันผีผ้าห่มป่ะไม่รู้จัก